เย้
กลับมาแล้วนะคะกับช่วงที่ 3 นั่นเองกับรายการ V Volunteer ซึ่งนี่
นี่ครับอลังการมากเลยนะฮะหลายๆคนอาจจะงงเอ๊ะนี่อะไรนะฮะก็นี่นะครับที่เราประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดนะครับในรายการของเรานะครับนี่
สุดยอด ค่ะนี่ แน่นอนเลยค่ะกับ V Bonus Singha Music Madness Contest Summer Sonic 2012 นั่นเอง
โอ้ yes
ซึ่งสิงห์เนี่ยเขาก็ชวนทุกคนไปญี่ปุ่นนะคะ 5 วัน 3 คืนเลยทีเดียวกับงาน
นะ
Summer Sonic 2012
ใช่แล้วครับผมก็อย่างที่เราบอกนะฮะให้ส่งผลิตภัณฑ์ของสิงห์นะครับพร้อมกับตอบคำถามของเราแล้วก็ส่งมาที่นี่เลยครับตอนนี้นะครับหมดเขตแล้วเรียบร้อย
ค่ะ สุดยอด แน่นอนคือก็ต้องรอฟังผลวันที่
นี่
1 สิงหาคมนั่นเองซึ่ง
ครับผม
น่าอิจฉามากเลยคนที่ได้ไป
ต้องรอฟังผลให้ดีเลยนะฮะในรายการของเรา V Volunteer นั่นเองนะครับเราจะมาประกาศกันว่าใครจะเป็น
ค่ะ
6 ผู้โชคดีที่ได้ไปญี่ปุ่น
นี่วันนี้เรามีแบบว่าตัวอย่างมาให้ดู
อันนี้ชอบมากเลยนะ
นี่ดูข้างหลังดูข้างหลัง
เป็นสาหร่ายมาชิตะนะครับผมยังมีกลิ่นสาหร่ายและมีคราบสาหร่ายติดอยู่นิดหน่อยนะครับ
แต่อูกินไปเรียบร้อยแล้ว <laughs>
เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อกี้นะฮะแผลบๆข่
นี
องเอมี่มีอันไหนที่ถูกใจไหมฮะ
แล้วส่วนเอมี่ชอบอันนี้มาก น่ารักมาก เป็นเหมือน message in the bottle เขาอยากดู Mayday นี่
โหทำมานี่แบบสุดๆอะปราณีตมากเลยนะฮะนึกว่าประดิษฐ์อะไรสักอย่างที่แบบส่งอาจารย์อย่างเงี้ย
ใช่ นี่ คือไม่เข้าใจว่าเขาเอาเข้าไปยังไงอะ
นะทำไปได้นะครับเก่งมากเลย
ใช่ปะ ฝาเล็กมากอะ นี
สุดยอดค่รับผมตบมือให้คุณเลยนะฮะกับอันนี้นะ
แน่นอนเลยค่ะ นี่
ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับผู้ที่อยากไปจริงๆนะฮะ
ใช่
เพราะถ้าไม่อยากไปคงไม่ส่งมาเยอะขนาดนี้หรอกนะฮะ
อิจฉาด้วย <laughs> ก็รอติดตามผลนะคะที่ V Volunteer ได้เลยวันที่ 1 สิงหาคมนั่นเองค่ะ
ครับผมวันที่ 1สิงหาคมนี้นะฮะและอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของเรานะฮะที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบหนังสั้นสารคดีหนังสั้นก็ตามนะครับผมนี่เลยครับกิจกรรมนี้นะฮะเป็นเทศกาลภาพยนตร์มูลนิธิรักไทยครั้งที่2
นี่ ค่ะ รักไทย ใช่ค่ะ กับแนวคิด The Invisible People นั่นเองค่ะซึ่งจัดขึ้นโดยมูลนิธิรักไทย
ครับ
ซึ่งในงานนี้เนี่ยจะได้พบกับฉายหนังดีๆเลย แล้วก็สารคดีหนังสั้นจากผู้กำกับมืออาชีพเลยทีเดียว
มืออาชีพเลยนะครับพร้อมกับพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกับเหล่าผู้กำกับในหัวข้อเทคนิคการใช้สื่อภาพยนตร์เพื่อสุขภาพนะครับนอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์ด้วยเกี่ยวกับการ
ค่ะ นี่
รณรงค์ป้องกันโรค HIV
HIV ใช่ รวมถึงหนังที่เกี่ยวกับการลดการละเมิดสิทธิแรงงาน สารคดีเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติด้วย
ครับผมและก็หนังสั้นเพื่อประชาสัมพันธ์รณรงค์ต้านวัณโรคนั่นเองนะครับผมกิจกรรมอื่นๆก็มีอีกเพียบเลยนะฮะในงานนี้ก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ แน่นอน
17 และ
17
18 สิงหาคมนี้นะครับที่โรงภาพยนตร์ลีโดชั้น 1 สยามสแควร์ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
นี่อยากจะบอกว่าฟรีเลยนะคะ ก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไปที่ www.rakthai.org หรือว่าโทร
ครับผม
022656854 นั่นเองค่ะ
อาจจะโยนเข้าเบอร์ Channel V อย่างเดียวเลยนะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> คือแบบว่าติดอยู่ในหัวสมอง
ครับผมก็โทรไปแล้วกันนะฮะเบอร์นี้อย่างที่เอมี่บอกไปนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าไป
โหอยากลงไปกระโดดลงไปในกองนี้จังเลย
ใช่
อยากถ่ายรูปกับกองนี้รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ
แล้วก็อยากแบบว่าอยากเกาะคนที่ชนะแล้วก็ไปญี่ปุ่นด้วย
อย่างที่บอกนะฮะเมื่อกี้เนี่ยต้องแหวกว่ายออกมาจากในสตูดิโอนะฮะเพราะมันเยอะมาก
คืออูลองเอาอันนี้ออกมาคือเยอะมากๆ อยากจะบอกว่าข้างหลังนี้มีอีกเยอะเลยค่ะ
ครับผมก็ช่วง่นี้นะฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยเอ๊ะขวดสิงอะไรอย่างนี้หายไปไหนหมดนะครับมาอยู่ที่เราหมดแล้วนะฮะเราเก็บไว้เรียบร้อยครับผมนี
นี ค่ะ นี่ ใช่แล้วค่ะ
่
ก็ผู้โชคดีต้องคอยติดตามนะคะ แต่ว่าอย่าลืมหัวข้อ SMS ของเราในวันนี้ อยากจะให้ใครมาร่วมทีมการกุศลกับ V Volunteer ดี ส่งมาเลย 4221441 ค่ะ
ครับผมรางวัลนะฮะเป็นตุ๊กตาน้องลิงนะฮะจาก
ตุ๊กตา
Build a Bear Workshop นั่นเองนะครับลุ้นกันให้ดีนะฮะรางวัลใหญ่ประจำสัปดาห์ของเรา
แน่นอน ตอนนี้นะคะก็เราไปดูมิวสิกวิดีโอกับสาวคนนี้ที่เปรี้ยวมากๆ ซึ่งอูต้องอยากดูแน่นอน
ครับผมอยากดูจนมือสั่นแล้วนะฮะ
กับเพลงนี้เลยค่ะ Cheers Drink to That Rihanna นั่นเองค่ะ
Let's go baby.
<laughs>